ชนแก้วกันหน่อย <laughs> ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือธาตุอาหารเสริม ส่วนอันนี้แคลเซียมโบรอนนะครับ ไม่ใช่เบนซินนะครับ อันนี้ ถ้าณวันนี้นะครับผมทำอยู่2ตัวนะครับ ไปเรียนจากพี่กบมานะครับ พี่กบก็จะสอนในเรื่องของ ลดต้นทุนการผลิตในสวนเรานะครับ ถังนี้นะครับก็จะเป็นแคลเซียมโบรอนที่มาจากแคลเซียมไนเตรตแล้วก็บอริกนะครับ ส่วนถังนี้ก็จะเป็นธาตุอาหารเสริมนะครับ เช่น เหล็กสังกะสี ทองแดง แมงกานีสโมลิบดีนัมนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ธาตุอื่นๆนะครับ ก็ไปเสริมเอาเองนะครับ พี่กบนะครับ ใครที่ติดตามพี่กบอยู่นะครับ แล้วก็เคยไปเรียนนะครับ เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะ กลับไปลองทำธาตุอาหารของตัวเองกันแล้วนะครับ มีสูตรการทำที่ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามพี่กบนะครับ ก็ไปลองทำไปลองติดตามมันดูนะครับ ถ้าใครไปอบรมกับพี่กบเนาะก็จะเจอกับน้องแอน น้องแอนสุดสวยของเรานะครับ พี่กบเนี่ยเขาก็จะเป็นอยู่ใน กลุ่มของเหียหมานะครับ ที่ ให้ความรู้ในเรื่องของทุเรียนนะครับ ใครที่อยากลดต้นทุนการผลิตในสวนของเราในปีนี้นะครับ ก็ลองไปศึกษาวิธีการทำธาตุอาหารเสริมตัวนี้ดูนะครับ ผมเชื่อว่าได้ประโยชน์และมีประโยชน์มากๆสำหรับชาวสวนเรานะครับ